ส่วนแม่ค้าชาวกัมพูชาที่ด่านบ้านเขาดินอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วปาดน้ำตาเหลือเพียงร้านเดียวก็ยังคงต้องขายนะคะเพราะไม่มีบ้านให้กลับไม่มีงานอื่นให้ทำเพิ่งหมดแรงเป็นลมแต่ว่าโชคดีมีคนมาช่วยค่ะ ก่อนเพียงแค่วันเดียวที่ด่านผ่านแดนถาวรบ้านเขาดินอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วเงียบเหงาจากที่เคยคึกคักเพราะว่ามีผู้คนข้ามพรมแดนแต่นับตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมาทุกอย่างกลับเงียบสงบแทบจะไร้ผู้คนการค้าขายของพ่อค้าแม่ค้าเริ่มถดถอยเพราะว่าทนอยู่และรับมือกับสถานการณ์ความเงียบเหงาไม่ไหวค่ะผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับซกคมเป็นแม่ค้าชาวกัมพูชาที่ข้ามมาขายค้าอาหารนานกว่า 15 ปีนะคะก็เล่าให้ฟังว่าตนเนี่ยเพิ่งฟื้นจากเป็นลมเพราะว่าหน้ามืดโชคดีได้คนในตลาดมาช่วยนวดให้จนพอมีแรงลุกขึ้นพร้อมกับเล่าว่ายึดอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวและข้าวต้มที่ตลาดหน้าด่านผ่านแดนถาวรบ้านเขาดินมานานหลายปีแล้วค่ะและยังคงเลือกอยู่ต่อหลังจากมีมาตรการยกระดับความปลอดภัยที่เข้มงวดขึ้นเนื่องจากอยู่ตัวคนเดียวไม่มีครอบครัวไม่มีบ้านให้อยู่อยู่ที่นี่ก็อาศัยขายของเลี้ยงชีพไปวันๆซกคมแม่ค้าชาวกัมพูชานะคะบอกว่าขายก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ง่ายลงทุนเป็นพันบาทแต่ขายได้วันละ 10-12 ชามบางวันแยกขายได้เพียง 7 ชามค่ะก็ต้องขายเพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรอายุก็เริ่มมากแล้วนะคะแต่หากหลังจากวันนี้ทนไม่ไหวคงต้องออกไปหางานอื่นทำยอมรับค่ะว่าขายของขาดทุนบางครั้งขายของ 2 วันขาดทุนไป 300 บาทแต่ก็ยังต้องยืนหยัดขายอยู่แม้ว่าพ่อค้าแม่ค้ารอบข้างจะกลับบ้านหมดแล้วก็ตามส่วนสิ่งที่อยากให้เกิดคือการที่ทั้งสองประเทศกลับมาเป็นเหมือนเดิมการค้าขายจะได้กลับมาจะได้มีเงินที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ค่ะ
จ้ะขอบคุณค่ะ ขายกระต้มขายก๋วยเตี๋ยว นี่หนูก็เห็นแล้วว่าไม่มีคนอ่ะ ก็มีแต่คนอยู่ในตลาดขายของ ก็ขายได้แต่เช้าแป๊บนึงได้ประมาณ10ถ้วยก็12ถ้วยวันไหนไม่ได้ก็7ถ้วย ก็ไม่ได้กำไรนะ นี่ขายแต่คันนี้ก็เรือแบบนี้แล้วค่ะ ทนไม่ไหวก็ไป หางานทำ ก็ไม่มีแรงอะไรเก๋แล้ว เงียบ ตั้งแต่ปิดด่านวันที่24ค่ะก็ เปิดด่านได้ประมาณคนออกมามีแต่เช้าก็มีคนเยอะแบบ ก็ไม่ถึง10วันก็แบบนี้เลยตลอดไม่มีคน ก็กลับมาถึงเวลาแล้วก็ไปแล้วไม่มีใครนั่งกิน ขายคนขายนี่เยอะแต่ไปหมดแล้วเหลือแต่คนเดียวนี่ค่ะ ตอนเย็นก็ไม่มีคนแล้ว ก็ อยู่แบบนี้ไปก็ไปนู่นก็ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีอะไรก็ไม่อยากไป อยากให้เปิดเป็น <coughs> ทำแบบนี้ก็ ขายของหาตังหาอะไรลำบาก